นักศึกษารัสเซียแปลงบุหรี่ไฟฟ้าเป็นโดรนสังหารยูเครน
Y WORLD
โดยทั่วไปแล้วนะคะ หลายประเทศเนี่ยมักจะมีแคมเปญรณรงค์ให้นักศึกษาเลิกสูบบุหรี่ไฟฟ้า ด้วยการยกเหตุผลด้านสุขภาพ ซึ่งหากลดละเลิกได้ก็จะส่งผลดีต่อร่างกายในระยะยาว แต่ว่าที่รัสเซียค่ะกลับมีแคมเปญที่แปลกกว่านั้นก็คือ การขอบริจาคบุหรี่ไฟฟ้าเพื่อชาติ แคมเปญดังกล่าวนี้ถูกจัดขึ้นโดยนักศึกษาจากชมรม Falcon Patriotic Military Club ของ University of Samara ซึ่งอยู่ทางภาคตะวันตกเฉียงใต้ของรัสเซีย ที่ผุดแคมเปญสุดพิสดารด้วยการผสมผสานไอเดียที่ใช้รณรงค์การลดสูบบุหรี่ไฟฟ้า เข้ากับแนวคิดชาตินิยม โดยจะมีการจัดกลุ่มอาสาสมัครถือกล่องตระเวนรับบริจาคบุหรี่ไฟฟ้าจากเพื่อนๆนักศึกษาในสถาบัน ด้วยเหตุผลจูงใจอย่างการสนับสนุนปฏิบัติการทางทหารของรัสเซียในยูเครนนอกจากนี้นะคะยังมีการออกใบปลิวและโปสเตอร์ประกอบแคมเปญด้วยการดัดแปลงภาพสไตล์ย้อนยุคสมัยสหภาพโซเวียต ที่เคยใช้จริงตอนที่รัฐบาลกำลังรณรงค์ให้ชาวรัสเซียลดการดื่มเหล้าวอดก้า เพียงแต่คราวนี้เปลี่ยนจากเหล้าวอดก้าเป็นบุหรี่ไฟฟ้าแทน พร้อมสโลแกนเท่ๆว่า One e-cigarette equal one drone attack on the enemy
หรือบุหรี่ไฟฟ้าหนึ่งมวนเท่ากับโดรนพิฆาตหนึ่งลำสำหรับโจมตีข้าศึกของเรา
หลายท่านอาจจะงงว่าเป้าหมายสำคัญของการขอรับบริจาคบุหรี่ไฟฟ้าของนักศึกษากลุ่มนี้ จะมีส่วนช่วยให้กองทัพรัสเซียนำไปใช้ผลิตโดรนพิฆาตในการสู้รบในสงครามรัสเซียยูเครนจริงๆได้ยังไง ซึ่งเรื่องนี้นะคะทางกลุ่มนักศึกษาเจ้าของแคมเปญก็อธิบายว่า อันที่จริงแล้วเนี่ยตัวบุหรี่ไฟฟ้าไม่สามารถนำมาใช้เป็นอาวุธได้ แต่ชิ้นส่วนภายในเช่น แผงวงจรไมโครและแบตเตอรี่ สามารถนำไปดัดแปลงใช้ใหม่ในระบบปล่อยกระสุนของโดรนพิฆาตได้ค่ะสำหรับชมรม Falcon Patriotic Military Club ก่อตั้งในปี 2008 มีวัตถุประสงค์ในการปลุกจิตสำนึกรักชาติแก่เยาวชนและนักศึกษาของรัสเซีย ซึ่งที่ผ่านมานะคะมีการจัดกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง ทั้งให้ความรู้เกี่ยวกับหน้าที่ของทหารในโรงเรียน หรือรับบริจาคสิ่งของและจัดส่งของจำเป็นให้กับทหารแนวหน้าในสงครามยูเครน เช่น โทรศัพท์มือถือ เตาภาคสนาม เสื้อผ้า อาหาร และล่าสุดทำแคมเปญบริจาคบุหรี่ไฟฟ้า เพื่อนำไปผลิตโดรนพิฆาตให้กับกองทัพรัสเซีย อย่างไรก็ตามค่ะ เมื่อเรื่องนี้เล็ดลอดถึงหูสื่อยูเครน ก็ได้มีรายงานบัฟอย่างรวดเร็วว่า ไอเดียการดัดแปลงบุหรี่ไฟฟ้ามาเป็นโดรนโจมตีนั้น ได้มาจากนักศึกษาของยูเครนต่างหาก โดยสถาบัน Chernivtsi Polytechnic College ทางตะวันตกเฉียงใต้ของยูเครนเคยทำมาก่อนแล้ว นอกจากนี้นะคะยังมีโปรเจกต์สนับสนุนกองทัพที่ล้ำหน้ากว่านั้นอีก โดยการพัฒนาโดรนโจมตีขนาดจิ๋ว power bank สุดอึดที่สามารถชาร์จโทรศัพท์ได้นานถึง 10 วันอีกด้วย ก็ไม่น่าเชื่อว่าจากแคมเปญเลิกบุหรี่ไฟฟ้าจะกลายมาเป็นไอเดียสร้างสรรค์สิ่งประดิษฐ์ที่เข้ามาช่วยเสริมศักยภาพในสงครามได้ ภายใต้แนวคิดปลุกจิตสำนึกในความรักชาติ เพียงแต่มันก็ยังไม่รู้สึกถึงแง่มุมดีๆ ที่จะมีต่อโลกใบนี้ยังไงก็ไม่รู้นะคะ
Y WORLD.